ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม TABS เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา เล่นแมปแมปหนึ่งนะ หมา นั่นก็คือแมปเขาวงกตนั่นเอง มันไม่เจอเขาวงกตอะมันมีแบบไหนที่เป็นเขาวงกตบ้างไหม เฮ้ยแมปแบบนี้ดู หนุกดีนะ อ่าคิดออกแล้ว เธอดู ตั้งเธอดูเตรียมตัวยิงได้ อาจจะไปยกทัพโจมตี นี่นะ เครื่องยิงหินไว้ตรงนี้ แล้วพระราชาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่อยู่แนวหลัง ของเจ้าของ ซุส บาริสตา มิโนโท คาปูคาปู ชิโนอาซาซิโน ว้าวโจมตีอย่าให้มันทำลายพระ อย่าให้ทำลายพระราชาได้ ส่งมันมีงูเข้ามานักธนูนักธนูระวังระวัง ให้ธนูตายหมดแล้ว เย้ยไปไปไปบาลิต้ายิงได้เลย อีซี่หนูจริง โถ่จัดกองทัพไป จัดกองทัพไปด่วน โทรศัพท์ตรงนี้ขึ้นไป ไปเลยที่กองทัพเล็กโลกจะเลยเป็นเครื่องยิงหินอันมหาศาล ปังปังปังยิงเครื่องยิงหิน ฟันคอ ย่า ว้า ว้า ว้าว้า ว้า แก มุมมาว่าการร้องโดดเลยมี เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เฮ้อ โลกของฉันกัน โลกแกไม่กลับมาฉัน ได้ ยิงมาเลยอ้าวก็จะขึ้น อ้าอ้า อ้า ไม่ต้องซื้อมันจะตายก่อน โอ้ย กองทัพฝ่ายพระราชา พ่ายแพ้ไป แป๊บหนึ่งนะ เฮ้เฮ้เฮ้ทหารมา ปืนบอลลูน เริ่ม ยิง เฮ้ย ปัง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  เร็วเร็วเร็วมาพุ่งเข้าไปโจมตีสู้ให้ตายกันหมดเลย เร็วมามาตายแทน มันจะมีบาริต้า ไอ้ที่ตวงดาวดี เอา ว้าว สีฟ้าได้ไปแพ้ไป ตาของ กัปตันไข่ โจรสลัดบ้าง ปืนพก ปล่อยเอากัปตันมา ไป คืน ก็ชาของมันยาวของ มันปังปัง เอองูเต็มเลยพวกเรา พูดเข้าไปแล้วโจมตีมันกัดกิน เออเรือปังปัง ปังปัง สุดสุดเลย อ่า ไปไหนอ่ะ ตายซะ มาจากไหน บาริสต้า ต่อไปสปูกี้ มีริปเปอร์ทางเนี้ยอาจจะชนะได้ อาจจะชนะได้เลย นักดาบครับ นักดาบตัวนั้นนะและตัวนึงมันปาได้เยอะมาก ตัวหนึ่งครั้งหนึ่งปาได้หกรอบอะ แล้วแบบรีเซ็ตใหม่เรื่อยๆตลอดเวลา คิดดูโกงแค่ไหนอะตัวเนี้ย แล้วมันเป็นตัวสุดท้ายเราจากริปเปอร์ได้ ไปแล้วครับ ริปเปอร์ตัว ตายกันเองไปเยอะมาก ปาดาบไปกันอย่างเยอะเลย ปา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  แย่แล้ว ตอนนี้ฝั่งบาลิสต้าเป็นไรครับบาลิสต้าไม่ค่อยสู้บาลิสต้าช่องโหว่และทำการ เตรียมตัว เรียบร้อยครับกองทัพ ริปเปอร์ชนะ กองทัพและกองทัพริปเปอร์ยังใหญ่ มา ทอยเด็ด ไฟร์วอล นินจา มังกร และที่สำคัญ มังกี้ที่ตีแล้วแยกร่าง แยกร่างโจมตีแยกร่างโจมตีปิ้ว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  ขาตัวทิ่มแทง ยิงมันเลย คุณนี่เจ้าตามเลย พวกเราเตรียมตัวรับการโจมตี มันยิงมาแล้วแต่ยิงไม่โดน ทิมแทง สุดงอคง มัน อย่าป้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 า ว้า ซิตี้เพชรที่ตัวของนาวีวี บ็อกซิ่งมาเลย โท เทพเจ้าสายฟ้าโท บ็อกซิ่ง แล้วก็โท เฮ้ยเผ่านี้อยู่นานแน่นอน ซุปเปอร์บ็อกซิ่ง อะไร เนี่ย พา ว้าวว้าวว้าว เยี่ยม จัดการฟ้า แกไม่รอดหรอกเยอะเยอะ ให้ easy จะตาย พวกซิติด พาเลยทอ ฟ้าผ่าเร็วพวกเรา ว้าวว้าว ผ่าเลย super boxing เหลือ super boxing หมดเลย เฮ้ย อุ้ย และในที่สุดเผ่ารีเปอร์ก็ พ่ายแพ้ ต่อมาเผ่า คอต เรายกทัพกันมาแค่นี้เราก็เอาชนะมันได้ ปัง อ้า ซุปเปอร์บ็อกซิ่งน่าจะทด รีเปอร์อาจจะกลับเป็นเสีย เรื่องอะไร โอ้ ว้าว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 เราต้อง nerf กองทัพเทพเพราะว่ากองทัพเทพเก่งมาก แต่ต่อมา ฝั่งนู้นมีทอฝั่งนี้มีทันเดอร์ เย้ฮ่า เตรียมตัวตายเพราะฟ้าผ่ากันได้เลย ถ้าทุกคนยังดูคลิป คลิปก่อนหรือมั้งไม่ก็คลิปไหนสักคลิปหนึ่งเออลงคลิปหรือยัง น่าจะยังไม่ได้ลง เราวิ่งมา เรามาดอลงคลิปเอา ไอ้แล้วนี่ก็คือกองทัพฟ้าผ่านะ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่บอกว่าเป็นการโหดสุดของเผ่า ทางอีวิล อีกอย่างกองทัพทางอีวิลตรงนี้ใหญ่มากว้าวแล้ว ฟ้าผ่าปะทะฟ้า สายฟ้าปะทะสายฟ้า จังหวะนี้สีแดงร่วงไปเยอะมากแต่สีฟ้ายังเหลืออีกเยอะ ปังปังปังผ่าเลย โอ้อะไรเนี่ย ซุปเปอร์บ็อกซิ่งไม่ได้ตายจากการโดนฟ้าผ่าแต่ตายจากการโดนผลัก ตายจากการโดนฟ้าผ่าผลักทำให้ตกลงไป เออพวกเราเออทอตายเลยหุยศพ เย้ ฉันต้องเอาชีวิตรอด เฮ้อ พลังฟ้าผ่านี่มันแรงมาก ไม่ นักมวยแล้วจะเพิ่ม ฟังปังปังผ่าลงมาเลยผ่า พอ ลงโป อาเหือ ที่เขียนเราจะไม่เอา กำลังน้องพวกเราสุผู้ชนะ ฉันจะไม่ มีวันให้อภัย ว้าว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  พาลงมาคิดว่าจะพาใส่ฉัน ฟัน ไปเถอะ ก็แค่ฟ้าผ่า ไม่ยอม นำเผานักมวยน้องฉัน เราต้องฆ่ามันเออ ช่วงสุดท้ายก่อนไปนะครับณตอนนี้ โซแซบ เลมีฮอง แล้วก็มีฮอกล่างอ่อน เอ้ยช่วยด้วย ปัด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  เอาโซโลหายโอ้ ชิงชิงชิงชอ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 ง สิงเสียงเป่า โซโลตายแล้ว อ้าวเฮ้ย แบบนึงต้องเอาระดับพระเจ้า เอาตัวนี้เอากันแล้วก็ เทพเจ้าก่อน เยี่ยอ่ะ แกนี่แก พาเลย ไม่ได้ไม่ได้ขอตายเฮ้ยไปไปไปได้ อืม ทุกกี้เขียน เฮ้ย อะไรกัน โซแซบ อะไรครับเนี่ย ก็มาม่าปลากระป๋อง เทพอิรัก ระเบิดพวกมัน ฉันไม่ยอม เพื่อนๆเราซุปเปอร์ชนะ อย่าทรยศกันนะ เราบอฟีฟ้า โจมตี ปัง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  ไม่ใช่ โจมตีเลยอย่า เราจะทำให้แค่พวกมันตกหรือไม่ก็ระเบิดตัวพวกมัน อย่า พวกเราชนะแล้วเราชนะพวกแก ฝากไว้ก่อนเถอะแกนะ เออเดี๋ยวอะไรเนี่ย ก็ บ๊ายบายครับ ทุก คน ตี